สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสาธิตการแปรรูปน้ำนมโคผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้โครงการจัดแสดงนวัตกรรมผลิตภัณฑ์นมยุค 4.0 เนื่องในเทศกาลโคนมแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กับศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่ กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ซึ่งศูนย์เราจะสาธิตตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร แต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ที่เราจะมาสาธิตกันในวันนี้ก็คือเป็นมาร์กหน้าโยเกิร์ตนะคะ หรือว่า Yogurt Peel Off Mask ค่ะ สำหรับการมาร์กหน้านะคะ ก็คือการทาหรือการเคลือบผิวด้วยสารบำรุงต่างๆนะคะ เพื่อดูดซับสิ่งสกปรกน้ำมันส่วนเกินต่างๆบนใบหน้า รวมถึงช่วยบำรุงผิวแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้า เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะสำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในการทำมาร์กโยเกิร์ตในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเจลาตินนะคะ เราจะใช้เจลาตินในการเป็น base สำหรับการทำมาร์กในวันนี้ ซึ่งเจลาตินมีคุณสมบัติคือมีการช่วยในการกักเก็บน้ำทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ อย่างที่สองก็คือ วิตามิน B3 นะคะ วิตามิน B3 ถือว่าเป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติ ช่วยในการปรับสภาพผิวให้มีความสม่ำเสมอ รวมทั้งลดริ้วรอย ให้ผิวพรรณเต่งตึงเปล่งปลั่งนะคะ อันต่อไป ก็คือผงกุหลาบค่ะ เราใช้ผงกุหลาบเพื่อที่จะ ช่วยในการลดการอักเสบของผิว ป้องกันเชื้อแบคทีเรียที่จะเป็นสาเหตุในการเกิดสิวค่ะ แล้วก็ใช้น้ำสะอาดเพื่อเป็นตัวละลายของเจลาติน และที่สำคัญเลยก็คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ซึ่งโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยจะมีความเป็นกรดอ่อนๆทำให้ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวมีความกระจ่างใสค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการผสมเจลาติน แล้วก็ ผงกุหลาบ แล้วก็น้ำเปล่าเข้าด้วยกันก่อนค่ะ หลังจากผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟ ซึ่งไมโครเวฟที่เราใช้วันนี้ก็คือเป็น 800 วัตต์นะคะ เราจะเข้า 30 วินาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ หลังจากที่เรานำไปเข้าไมโครเวฟนะคะที่ 800 วัตต์เป็นระยะเวลา 30 วินาที เราจะได้เนื้อเจลาตินผสมกับน้ำแล้วก็ผสมกับผงกุหลาบที่เป็นเนื้อเหลวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้อุณหภูมิมันลดลง ถ้าหลังจากที่พออุณหภูมิลดลงแล้วมือเราสัมผัส หรือว่าร่างกายเราทนความร้อนของเจลาตินที่ร้อนนี้ได้เราจะเติมวิตามิน B3 แล้วก็โยเกิร์ตลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างก็อยู่ใน ถ้วยแล้วนะคะ อุณหภูมิก็เหมาะสมแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างก็ครบแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปสาธิตการมาร์กผิวกันนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะในรอบนี้เราจะสาธิตโดยการใช้แขนนะคะ ในการมาร์กดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงมาลองดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะลองมาร์กแขนเป็นระยะเวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาลอกดูนะคะว่าแขนเราจะเป็นยังไงจะชุ่มชื้นขึ้นไหม หรือว่า ผิวเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับกระบวนการทำโยเกิร์ตมาร์คหรือว่าโยเกิร์ต peel off mask นะคะโยเกิร์ตเป็นมาร์คที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะส่วนผสมก็มีไม่เยอะกระบวนการและวิธีทำก็สั้นมากๆเลยนะคะแต่ก่อนที่จะจบกันไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคในการที่จะผลิตหรือว่าต้องการหรือท่านไหนที่ต้องการจะขายนะคะว่าเราจะขายในรูปแบบไหนแล้วก็ทำยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับท่านที่เรียนจากเราไปแล้วนะคะหรือว่าดูที่เราสาธิตแล้วต้องการที่จะทำขายเป็นมาร์คลอกหน้าแบบผงนะคะเราก็จะใช้วิธีการเดียวกับที่เราสอนกันเมื่อกี้นะคะเราก็จะผสมส่วนผสมแบบแห้งนะคะทั้งหมดเราก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็จะขายเป็นแบบซองแบบนี้เลยค่ะเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคนะคะทำการเติมน้ำอุ่นหรือว่านำส่วนผสมที่อยู่ในซองนี้ผสมกับน้ำแล้วเข้าไมโครเวฟหลังจากนั้นก็มามาร์กหน้าแบบที่เราทำแบบเมื่อกี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการทำมาร์กหน้าแบบผงนะคะถ้าทำยังไงเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราบรรจุมาร์กผงลงใส่ถุงแล้วเราก็จะแปะสติกเกอร์กันนะคะเพื่อที่จะพร้อมขายพร้อมจัดส่งแล้วก็พร้อมให้ผู้บริโภคนำไปใช้นะคะสำหรับวิธีการใช้เลย1ซองเหมาะสำหรับ1หน้าคนโดยประมาณนะคะหลังจากที่เราเทมาร์กลงภาชนะของเรานะคะที่จะมาร์กหน้าหลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำ เราจะเติมน้ำอุ่นหรือว่าจะใช้น้ำปกติประมาณ20 กรัมนะคะแล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟหลังจากนั้นก็จะมาเติมโยเกิร์ตประมาณ25 กรัมนะคะกวนผสมให้เข้ากันเหมือนคลิปข้างต้นที่เราดูมาเลยนะคะหลังจากนั้นก็พอกหน้าได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับมาร์กหน้าโยเกิร์ตของเรานะคะ ท่านไหนที่ทดลองทำแล้วท่านสามารถประยุกต์ใช้ผงอื่นๆที่สามารถ เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยบำรุงผิวหน้าแทนผงกุหลาบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาร์กหน้าของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะพรุ่งนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เชียงใหม่กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์จะนำเสนอการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ